ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับนักเตะเล่นสกปรกที่สุด อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกับผมยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากท่านดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ขอบสนามพวกเรานะครับ อันดับที่สิบครับยานสตัมพ่อหนุ่มจากประเทศฮอลแลนด์ครับเขาผู้นี้เนี่ยฮะมีความสกปรกในตัวเองสูงครับดูครับจังหวะนี้นี่คือเป็นห่วงเพื่อนนะฮะว่าเพื่อนหายใจไม่ออกเพื่อนบอกเฮ้ยเช็คหลอดลมกูหน่อยได้สัตว์กูเช็คให้เออกูเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะหลอดลมเป็นมะเร็งในสัตว์ต้องไปหาหมอนอกจากนั้นแล้วครับแกยังเป็นคนที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับชอบเล่นหัวล้านชนกันครับดูครับเพื่อนๆต้องมาช่วยกันห้ามบอกเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นมึงมาเล่นกันเล่นไทยอะไรกันในเวลานี้อันดับที่เก้าครับบิ๊กดันดันแคนเฟอร์กูสันนักเตะสัญชาติสกอตแลนด์ครับเขาผู้นี้ครับเป็นนักเตะที่ได้รับฉายาว่าอยู่ไม่สุขครับจากภาพเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเดี๋ยวเผลอเป็นไม่ได้ครับเดี๋ยวศอกมั่งเดี๋ยวล้วงมั่งเดี๋ยวดันมั่งดูครับอย่างจังหวะนี้ครับไปงัดคอเขาต่อหน้ากรรมการกรรมการบอกไปเลยมึงใบเหลืองใบที่สองกรุณาไปทบหนึ่งไปรายงานตัวด้วยไปเดินไปหาคู่อริบอกแค่นี้มึงก็สำออยควาย เพื่อนงงบอกโอ้โหกูยืนอยู่เฉยๆมึงยังทำกูเลยนอกจากนั้นแล้วครับพี่ดันแกยังใช้หัวผิดที่ผิดทางอะปกติหัวเนี่ยเขามีไว้สำหรับมงบอลเข้าประตูพี่แกเล่นเอาไปมงหัวกับบานคนปะโท อันดับที่แปดครับเอริกคันโตนาครับตำนานทีมชาติฝรั่งเศสเขาผู้นี้ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ใช้ตีนเก่งมากดูจากภาพเมื่อกี้แล้วครับสกัดเปิดปุ่มเนี่ยมาเต็มตีนนี่ครับการเข้าบอลระดับนี้ครับสไตล์จาพนมครับยันโยธีและแกก็ไม่สนใจนะฮะเพื่อนจะนอนเจ็บอยู่กูไม่รู้กูจะเล่นบอลเว้ยหลบไปปาบอลอัดกรรมการเตะบอลอัดกรรมการหรือแม้กระทั่งวิ่งไปกระโดดถีบคนดูเนี่ยก็ทำมาแล้วฮะเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องใช้ตีนครับต้องยกให้เขาครับเอริกคันโตนา อันดับที่เจ็ดครับมาโคมาเตราซี่นะครับผู้ด่าแม่เซเนดีซีดานว่ากะหรี่ครับเขาผู้นี้ครับเป็นคนที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการเข้าบอลแสนรุนแรงครับดูครับแต่ละจังหวะเนี่ยเล่นเอาแบบไม่ห่วงชีวิตเพื่อนร่วมอาชีพเลยครับเคยจะถีบยอดหน้าเชฟเชงโก้เคยไปยันตูดคนนั้นคนนี้เข้าบอลแบบว่าเล่นคนมากกว่าเล่นบอลนะมาโทษดูแต่ละจังหวะแล้วเนี่ยได้ลงยูไลท์ทีคนไลค์กันเป็นหมื่นครับแม่งเล่นถีบดูครับบอลอยู่ตรงนั้นแม่งถีบคน เชฟเชงโก้ต้องบ่นไอสัตว์นี่มึงมาเล่นบอลหรือมึงจะจ้องฆ่ากูกันแน่ บีบคอก็เอานับว่าแกไปอยู่ที่ไหนนะฮะคู่อริก็ขยาดที่จะเข้าบอลเล่นบอลกับแกครับ โดนใบแดงไล่ออกเป็นเรื่องปกติครับต้องปรบมือให้มาโก้มาเตรัสซี่จริงๆครับเพราะถือว่าแกเป็นนักเตะที่เข้าบอลทีไรคนดูทั้งสนามชูนิ้วให้ฮะชูนิ้วกลางไม่ใช่นิ้วโป้งพร้อมด่าเฮียอันดับที่หกครับพ่อหนุ่มตำนานชาวไอร์แลนด์รอยคีนนะฮะเขาผู้นี้เนี่ยมีปัญหาได้กับทุกคนครับกรรมการนักเตะโค้ชมีปัญหามาแล้วหมดครับเล่นบอลพร้อมที่จะทำร้ายเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมอาชีพได้เสมอแม้กระทั่งการเข้าบอลดูครับถีบหัวทิ่ม โดนใบแดงเนี่ยมากกว่าถ้วยแชมป์ที่ได้อีกครับโอ้โหเข้าบอลไม่เกรงใจใครเลย ดูครับใบแดงเนี่ยโดนบ่อยมากหากใครเข้าบอลแกไม่พอใจแกก็พร้อมที่จะถีบท่านฝากรอยตีนไว้บนหน้าอกทุกคนเล่นบอลโมโหบ่อยครับจนขนาดเบคแฮมต้องยิ้มบอกพี่พอเถอะ อันดับที่ห้าครับเปาโลมอนเตโรครับเขาผู้นี้ครับมีวิชาหมัดมวยในการเข้าบอลที่คอยจะแถมให้คู่แข่งเสมอครับดูครับเผลอเป็นไม่ได้ครับหมัดต้องไปโดนคางเดี๋ยวเขี่ยบ้างเดี๋ยวเอาเท้าบ้างดึงบ้างโอ้โห ครบถ้วนกระบวนความครับโอ้โหดูครับเข้าบอลแต่ละอย่างเผลอเป็นไม่ได้อย่างที่บอกครับชอบฝากรักไว้ที่หน้าเธอครับอันดับสี่ครับพอหนุ่มคนนี้รวบรวมความระยำทีไรต้องมาครับชื่อเขาคนนี้เปเป้ปอประมุกจากเรอัลมาดริดยิมส่งเข้าประกวดครับเล่นบอลด้วยความอารมณ์ฉุนเฉียวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอาการเหยียบถีบจับเผลอเป็นไม่ได้ต้องทำร้ายคู่แข่งเสมอเสมอครับเตะคนมากกว่าเตะบอลเป็นที่ระอาของฝั่งตรงข้ามเสมอเสมอเผลอเป็นไม่ได้เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวกดเดี๋ยวกระทืบเล่นหมดฮะไม่ว่าจังหวะไหนเข้าบอลวิชาจ้าพนมเอาเข่านำตัวเองครับเล่นง่ายๆครับเล่นบอลกับเปเป้แถมความเจ็บปวดกลับบ้านเสมอครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะเตะจังหวะขึ้นมงจังหวะเข้าบอลแกพร้อมจะให้ท่านรับความเจ็บปวดแบบไม่มี limit ครับอันดับที่สามครับโจอี้บาตันพ่อหนุ่มผู้มีอาชีพหลักเป็นการเล่นฟุตบอลอาชีพเสริมเป็นนี่เป็นนักเลงฮะเผลอเป็นไม่ได้ครับต้องต่อยเข้าบอลแบบว่าตีนนำตัว หรือแม้กระทั่งแกนี่เคยถีบพี่บาวีของเราจะต้องกลับไปร้องขอนไม้กับเรือที่ประเทศไทยมาแล้วครับดูครับผู้เล่นแมนซิตี้นี่โมโหเลย อันดับที่สองครับวินนี่โจนครับดูครับโอ้โหเมื่อกี้นี่เผลอนี่เหยียบไปที่ตีนของคู่อริครับโอ้โหลงไปนอนโอดโอยต้องบอกว่าถ้าใครเล่นบอลไม่ถูกใจแกนี่แกพร้อมจะออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดใส่เลยนะฮะต้องระวังให้ดีครับเล่นบอลแบบว่าไม่เกรงใจพ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ทางทีวีที่บ้านเลยครับโอ้โห และอันดับที่หนึ่งครับดิเอโก้คอสตากองหน้าจอมโหดจากเชลซีครับดูครับเหยียบโอ้ยแม้กระทั่งจังหวะศอกโดนเอาคืนครับก็มีฟ้องกรรมการจานสัตว์จานไม่สนก็บีบคอแม่งหน่อยละกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเปิดปุ่มก็บอกโอ้ยดูการแล้วมันไม่ตายจานหรือแม้กระทั่งเข้าบอลครับดูครับโอ้โหตีนจะกระแทกหน้าอยู่แล้วครับฮะอะไรนะจานมันเอาหน้ามาอยู่ใกล้ตีนผมเองอะหน้ามันอยู่ข้างบนอะตีนผมอยู่ข้างล่างแล้วไม่ไปเหลือผมอาจารย์รู้เรื่องเปล่าบอกแล้วเอาหน้ามาเอาตีนมาใหญ่ผมเจอที่บ้านนะกูกระทืบมึงแน่จานและนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอดีๆจากช่อง YouTube ชาร์ต Top สิบ ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้เพื่อติดตามนะครับมีมาทุกวันเลย